ค่ะ และตอนนี้นะคะเราก็มาหยุดอยู่กันที่บูธของมินิค่ะสำหรับปีนี้นะคะ ส่วนของงานมอเตอร์โชว์มินินะคะเขาก็มีงานตกแต่งบูธนะคะ ด้วยนะคะใช้สิ่งของทุกอย่างนะคะ ในบูธนี้นะคะ เป็นสิ่งของที่สามารถนะคะนำมารีไซเคิลได้ทั้งหมดเลย ดังนั้นนะคะ ใครที่บอกว่าอุ๊ยเป็นหัวที่แบบว่าฉันเนี่ยอยากอนุรักษ์ในเรื่องของสิ่งแวดล้อมอยากจะช่วยลดมลภาวะลดมลพิษนะคะ วันนี้ค่ะทางมินินะคะเขาก็จัดการนะคะ แล้วก็คำนึงถึงในเรื่องนี้มาแล้ว รวมไปถึงค่ะเขาก็ยังมีนะคะในส่วนของตัวรถนะคะ รุ่นใหม่ ๆ ค่ะ ที่เป็นตัวเด่นของงานนะคะ แล้วก็มีตัวไฮไลท์สวยๆอยู่บริเวณด้านหลังอีกด้วย ถ้าเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวเรามาติดตามดูกันได้เลยค่ะ และพี่ใจแอนนะคะก็จะมานะคะ ให้ความรู้เราอีกแล้วนะคะ
ครับ จะเรียกว่าความรู้ไม่ได้หรอกเอาแค่เรามาสนทนากันให้
อ่ะ อ่ะสนทนา
ให้เห็นชัดๆดีกว่าว่ามินิเนี่ยนะครับปกติจะเป็นเครื่องยนต์เบนซินอยู่แล้วนะครับ แต่ว่ามินิ
ค่ะ
Electric นะครับ
Electric
ใช่มินิ Electric เนี่ยนะครับสังเกตดูง่ายๆนะครับว่าเป็นรถที่ใช้ไฟฟ้าล้วนๆไม่ใช้น้ำมันเนี่ยหนึ่งคือนี่มีตัว S อยู่ข้างหน้านะครับ
อ๋ออันนี้ตัว S เหรอคะไม่ใช่เครื่องหมายใส่ไฟฟ้า
ใช่ครับ <laughs> ไม่ใช่
อ๋อไม่ใช่
เป็นเป็นตัว S นะครับ แล้วก็มันก็คือ special นั่นแหละนะครับมินิ Electric ทีนี้สิ่งที่สำคัญคือล้ออยากให้ดูล้อแม็ก
อืม ล้อเป็นอย่างไรบ้าง
นะครับ ล้อแม็กเนี่ยจะเป็นเอกลักษณ์เฉพาะของเขา มันจะไม่เหมือนล้อแม็กของตัวมินิทั่วๆไป นี่คือล้อที่เป็นแบบเป็นล้อไฟฟ้าเห็นไหมมี
อืม เก๋นะคะ เก๋มาก
ใช่มีตัว A ตัว S อยู่ด้านข้างเห็นไหมเนี่ยนี่คือลักษณะเฉพาะที่แต่ที่สำคัญสุดเลยคือปีนี้เนี่ยตัว Electric หรือตัวรถไฟฟ้าล้วนๆของมินิเนี่ยนะครับมินิ Electric เนี่ยนะครับเพิ่มเติมมาคือหลังคา
อ่า สวยมาก
เป็นไงหลังคาเขาจะมีไล่แบบสามเฉดสีสามโทนสีนะครับ
อันนี้ก็คือเป็นไล่สีมีมาให้เลยใช่ไหมคะ
ใช่น้ำ ใช่น้ำเงินฟ้าดำนะครับอันนี้ก็คือจะเป็นลักษณะที่แบบว่าเฉพาะแล้วก็ดูโหดูเนื้อสีของเขาดีแบบว่า
อันนี้เราจับเราจะไม่ลอกใช่ไหมคะ
ใช่มัน <laughs> ดูดิมันเป็นสามมิติเลยนะ
<laughs> แบบเดี๋ยวไม่ใช่จับจับอยู่อ้าวลอกติดมือ
แต่ราคาอยู่ที่สองล้านสี่แสนสองหมื่นเก้าพันบาท
ราคาค่ะ อืม
นะครับอันนี้เป็นรถที่ต้องบอกว่าใช้ไฟฟ้าล้วนๆไม่ต้องพึ่งพาน้ำมันสิ่งที่สำคัญคือพอมันไม่พึ่งพาน้ำมันเนี่ยมันก็จะเข้ากับคอนเซ็ปต์บูธคือ
คือ
อนุแวดล้อม
ค่ะ
อ่านะ
ลดในเรื่องของ
ใช่
มลพิษ
ใช่แต่ว่าสิ่งที่อยากให้เห็นและอยากให้ดูเนี่ยมันเป็น
ค่ะ
special จริงๆนอกเหนือจากรถไฟฟ้าที่มินิเขาเน้นแล้วนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ก็คือตัวนี้นะนั้น
อาตัวนี้เป็นไฮไลท์ของงานเลยนะคะ ใครที่บอกว่ามาเดินงานมอเตอร์โชว์ปีนี้นะคะ แล้วแบบมาถึงบูธมินิแล้วต้องมาดูตัวนี้นะคะเพราะถ้าเกิดมามาแล้วเนี่ยไม่มาดูตัวนี้นะคะ
ครับผม
อาจจะเรียกได้ว่ามาไม่ถึงก็ได้
ใช่ ตัวนี้เนี่ยนะครับต้องบอกว่ามันเป็นรถสวยงามมากๆ แล้วก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งสีคือถ้าเกิดแบบว่าไปทำสีแบบดำเทาๆอะไรเงี้ย มันก็ไม่ฉูดฉาดไม่ไม่บาดตาบาดใจ
ค่ะ ไม่จี๊ดจ๊าด
ใช่ แล้วคิดดูรถแบบนี้เนี่ย ถามว่าขับไปทางไหนแล้วเปิดประทุนเนี่ยมีใครไม่ชอบบ้าง
ใครๆเห็นก็ต้องกรี๊ดอะค่ะคันนี้
ใช่อ้าวผู้หญิงไม่ชอบเหรอ
ชอบนะคะ และที่สำคัญเลยคือมินิเปิดประทุนนะคะ
อ่า
คือเห็นได้น้อยมาก
ครับ
แล้วคือถ้าเป็นเปิดประทุนทั่วไปอย่างเงี้ยก็อาจจะมีเห็นผ่านหูผ่านตาบ้าง แต่มินิเปิดประทุนอาจจะขับไปแล้วแบบเฮ้ยมีแบบนี้ด้วย
ใช่
กรี๊ดกร๊าดแน่นอนค่ะ
ใช่นะครับ แล้วโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับเขาเป็นรถสี่ที่นั่งแบบนี้
ค่ะ
แล้วก็แบบเปิดประทุนเป็นเอ่อหลังคา soft แบบนี้นะครับ แล้วก็ดูภายในของเขาเนี่ยนะครับ
โอ้โหสวยงามมาก
ใช่ ก็ดูดูอย่างเรื่องของภายในเนี่ยนะครับ แดชบอร์ดเห็นไหมครับแดชบอร์ดของเขาเนี่ยนะครับ จะเป็นแบบติดพวงมาลัยเลย เป็นทรงรี แล้วก็เนี่ยครับ
ค่ะ
touch screen ที่เป็น multifunction ตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นทรงกลมนะครับ จะสังเกตเห็นได้ง่ายว่า ตัวนี้มีความพิเศษ และเรื่องของเรื่องคือสำคัญตรงไหนรู้ไหมครับ
ตรงไหนคะตรงไหน
ตรงที่เจ้า มินิตัวนี้เนี่ย ที่เห็นเป็นแบบเปิดประทุน เป็นแบบเอ่อที่ ที่มีลักษณะพิเศษเฉพาะเนี่ย
ค่ะ
ให้ทาย ว่าเขามีกี่คันในประเทศไทย
ว่า อ่า ตายแล้วคำถามยากเลยกี่คันในประเทศไทยนะคะ
ให้ทาย <laughs> อ่า ใช่
ขอตีไว้สักหนึ่งพันคัน
มีอยู่แค่สิบสองคัน
สิบสองคัน
เขาขายแค่สิบสองคัน และตอนนี้ขายไปแล้วสิบคัน ถ้าเกิดหนูอยากเป็นเจ้าของ ต้องรีบซื้อเพราะเหลืออีกแค่สองคันในงานนี้
พี่ใจแอนคะ
<laughs>
ขอกู้ค่ะ ขออนุญาตกู้ล่วงหน้าได้ไหมคะอยากได้คันนี้
เหลือ เหลือ เหลืออีกแค่สองคันเท่านั้นนะครับ
เหลืออีกสองคันเหรอคะ
ใช่ครับ
ไม่ใช่เหลือสิบเหลือสอง
สามล้านหกหมื่น